ละพอแต่เปิดผ้ากัง
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันรอบดึกอีกนะคะ ปอก็อยู่กับน้องๆค่ะ เพราะว่าเพื่อนสาวนอนแล้ว ล็อกประตูแล้ว บ่เว้านำเราแล้ว เครียดหลายว่ามื้อนี้บ่มีคลิปลง ก็เลยไปนอนแล้ว
เจนุ้ย
ปะ โอ้บ่แม่นว่าบ่มีคลิปลงเด้นางมีอยู่แต่คนเบิ่งนางน้อยนางจ่ม
นางน้อยติ
เออ จะมาน้อยอะไร เจ้าของบ่เป็นดาราดังข้อยก็อยู่กับลูกข้อย แดนเซอร์พากันกินข้าวกินน้ำซัดซัดออกแหน่แม่เขาเจ้ากินแล้วเขาเจ้าบ่สั่น เบิ่งแดนเซอร์เนาะพี่น้องเนาะ มีโดมกับนำทีมพาลูกๆกินข้าวว่างบ่คะนี่คือพากันกิน
ว่างค่ะเพราะว่า
นะ
ผู้หญิงแก่แล้วแล้วค่ะ
แกะแล้วหรือว่าบ่ทันแกะ
แก่แล้วแล้วเพลงหลายเพลงแล้วค่ะ ก็สิแก่อีกอยู่ค่ะ แต่ว่ากับพัก
เนาะ
เป็นเทื่อละสุดค่ะ
ได้หยังกิน
เอาเขามานั่งอีกไหมลูก
นี่เราต้องเบิ่งนี่
มาแม่พี่น้อง
กับข้าวเราบ่แม่นขี้ร้ายเด้พี่น้องเบิ่งแหน่
บนขี้ไหลได้อพี่น้องแกง
มี
เออ
บักต้น
แต่เนื้อแต่หนังแท้ๆเลยเด้อค่ะ
แกงบักต้นใส่บักอือ
แกงไก่ใส่บักโตนใส่บักอือแม่
บ่เป็นหยัง
นี่นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่นะเออนะ
เข้าไปนั่งในในนั่นน่ะ
เปื้อน
เวลาว่างว่างคือ ถ้าว่างสำหรับวงนี้คือกิน
กิน กินแล้วก็นอน
เอ้า ก็สัมผัสแล้วตัวข่อยแท้
เป็นหยัง
นี่เนี่ยคือนางก็บอกไปสัมผัส
เหลือสามสองคนมาไหน
อีสามโตนบ่แล้วไปเบิ่งก่อน
สองคนตี
ลูกหลา
หัวม่วง
มากินข้าวไหมลูก หนู
ฮัลโหล
<laughs> เอิ้นลูกสาวก่อน ลูกหลา หนู เอานั่งบ่ปากก็ข่อยพี่น้อง หนูหนู มากินข้าวลูกเร็ว นั่งบ่เว้านั่งถ่ายไง <laughs> มีโดมกับพาก็เฮ็ดไปทั่วเนาะ สร้างความพันเปิดเพลงข่อยไปก่อน ไปหาซุมนั่นอีกก่อน นี่
นี่ก็น่าเลียแท้
ไอ้เข็มเอามาให้แดนเซอร์ แต่ว่าปอสิมาขอของแดนเซอร์กินบ่ให้กินกะสร้างสิขอ จบบ่น้ำอ้อย
เจ้าของก็กินไปแล้วขวดหนึ่งเขาให้คู่ละขวด
เป็นคอนวอยอยากกินนะคะเป็นคอนวอยอยากกินนะคะ
นะเอาเออเขาจะเอามาแจกเป็นเศษเป็นเศษเป็นถุงเป็นถุงไอ้ของแดนเซอร์
เอามาแจกแดนเซอร์เป็นกลุ่มเป็นเซตค่ะ
ของคอนวอยของเฮดเวทีอยู่ข้างหน้าค่ะ
ของคอนวอยอยู่ข้างหน้าจ้ะ
บ่มีแล้วคือเฮามาขอกินได้บ่โต
ให้คุณพระ
โตเฮาขอกินได้บ่
หนูตั้งจึงพึงอยู่ค่ะคู่กับแบงให้เร็ว
มันก็พอดีกับแดนเซอร์แหละแม่
เขานับคนมาเร็วนี่นับคนมาเร็ว
มันนับคนมาแล้วว่าพอดีกับแดนเซอร์ทุกคนคนละขวดแล้วค่ะ
เจ้าของกับมาลากินไปแล้วค่ะขวดหนึ่งค่ะ
ข้าเจ้ากินไปขวดนึง
กินแล้วค่ะขวดหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวห้องก็ไม่ได้กินค่ะ
เอา
ไปต้มน้ำตาลกินเองค่ะพอดีครัว
โอ้
ก็สิมีขวดที่สองนี่
แห้งนะผมว่าตายจังเลย
ก็สิมีขวดที่สองที่สามก็ว่าไปดิบัดนี้
ตายตามแล้ว
โอ๊ยเป็นเบ้าเห็นเนาะ
พี่
หือ
เอากล้วยไปกิน
กล้วยมันบ่สุกค่ะเฮีย กล้วยไผบุ ข้อยไปลักมาแล้ว
เก่งจริงก็วีนสิ
วีนสิเขาอยากให้แดน นี่ กล้วยนะคะไม่สุกแต่กินได้ก็คือกล้วยสาวน้อยนะคะ หอมมาดาแม่นะลูก บาดาบอก
เข้าไปก็ไม่อยากด่าผู้ใด
แม่ใจดีอยู่เด้แม่ใจดีสุดเลยเด้
มึงเข้าไปถ้าอยากด่าเลยใช่ปะ
แม่ใจดีสุดเลยเด้
พอมึงเข้ามาถือเหล็กเล่า
ออก00กับ2เก่านะสู
เฮีย
บ่ถือเลขแต่คือบ่อยากเว้านำคน
จ้า
มันก็บ่ใช่
ถ้าถือเหล็กเขาก็จะเบาอยู่ ถ้าเขาหนาวอากาศเขาแบบว่า
มื้อนี้บ่หนาวเด้อาจารย์พอดีพอดี คือจั่งอยู่ออสเตรเลีย
จะว่าบ่หนาวตก
ฮะ
ปลายางที่ละฟ้าสะพายางอ้อมนี่
ฮะ
ปลาสะพายางอ้อมนี่ที่ละอ้อมยางอ้อมดู
หอม จะมาให้แม่จั่งซั้นลูก
เอมึงเชื่อกูไหมคนดูอ่ะไม่รู้หรอกมึงแทงไปไหนก็แทงไปเลยถ้าคน
ป๊าไปเบิ่งแดนเซอร์อีกมันพากันเฮ็ดหยังหนึ่ง จะมาเล่นเช็คทวิตเตอร์อะไรอันนี้สาวสาวเพชรบูรณ์นะคะลูกสาวพ่อใหญ่แหลม
ช่วงพักช่วงพัก ไม่มีค่ะ พัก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 จ้าพักจ้า
นี่ลูกสาวพ่อใหญ่แหลมพี่น้องหน้าคือกันบ่
ไปหาอ่อนอัวเขาหน้าห้านไปพุ่น
นี่หาพี่ นี่ลูกสาวพ่อใหญ่แหลมหน้าคือกันแฮง
ไปจ้าฝูง
อย่าวนนะ
วุ่นนะจ่าฝูง
อันนั้น
อันนั้นคิงคองอันนั้นปารุสี
อันนั้นดงฤาษี
ก็ประกวดยังไง
อ่ะ <laughs> อันนั้นดงฤาษียังเกาะไพลีพินาศป่าไพลีพินาศ ดงฤาษี
อีหอมต้องเป็นอย่างอีหอมชะนี เขาไม่กินก็มันนี้
เพิ่นว่าแดนเซอร์จับกลางที่สวยที่สุดเด้เพิ่นว่าเพิ่นสวยที่สุดเด้
ที่
มึงเป็นผู้เว้าเองเธอ พี่เป็นผู้บอกกับน้องเอง
ไปซูมคักเอ๋
แต่วิธีก็จะซุ่มไก่ไหลเขาจะว่าเป็นทับทิมกรอบกับว่าไหวดิ
อ๋อน้องเอง
ออกเอง
พี่
ถ้าเขาจะบอกเขามีอุ้ยแดนเซอร์ตอนกลางคืนทำไมสวยจังกับที่ว่าสิเนาะ
ก็คือกันปุกลูกเจอมาแล้ว ลงรถมามีปุกลูกกับผู้ใดว่ายางเลี้ยงกันมาเขาบอกเอาป้ายสาวหน่อยบัดลงรถคือมีแต่แม่ใหญ่ๆแถวว่าซั่น <laughs> แรงอยู่นะอีปุกลูกบ่เป็นคำสิไปเลย
ก็กสิว่าเขาใส่ตัวหนอก
ออกจากแดนเซอร์กันมาเบิงแมวล่าพี่น้อง
จะหนีพ่อแม่มา
ส้มตำเหรอ ว้าวนี่น้องก๊อฟนะคะที่แม่ครัวนะคะ
สวัสดี
ทำเสียงเบาๆเล็กๆด้วยเพราะว่าเราเป็นผู้หญิง
พี่
หอบน้ำไผ่หอบน้ำไผ่
นี่
น้ำกล้วยถูก
จะเบิ่งแมวล่านะคะ
ได้กันมาแบบกระนองบอดีที่จิตตีและขา ทางน้องบ่ว่าอย่างนี้
โอเค
ฟังสุด สั่งบ่คิดเป็นข้างเดียว
นี่
ข้าวหักหอดถนอมกันเด้น้อง
แมวล่ากำลังม่วนพี่น้อง กำลังโศก กำลังโศกใส่กัน
เดี๋ยว อย่าเพิ่ม
นี่
อันให้ถามนะถอเขาเป็นคุ้ยเพิ่นซื้อบัตรให้เฮาบ่นี่
ประกาศเบื้องหลังแมวล่าค่ะ เบื้องหลังแมวล่านะคะเบื้องหลังแมวล่านะคะ
เอา เพิ่นฟังก่อนเนาะเพิ่นให้เพิ่นฟังก่อนเนาะ
นี่ ให้เบิ่งหลายๆอย่างพี่น้องเบิ่งแดนเซอร์ซ้อมเบิ่งแมวล่าเพิ่นก็ออกของเพิ่นไปค่ะ
โอ้ยอยากกินคุ้ยดิ
โอ้
นี่ก็มาหาสาวสุมินีตา
อ เอ
เกียดมันตกหลุม
เอารถจะไปบอกว่าบอกละ
พาไปเบิ่งแดนเซอร์ซ้อมก่อน
เดี๋ยว สุดนี่ก็มันอยู่น้ำจีนนี่เจ้าสิอยู่หอนั่งร่มนี่
หวานอ่ะ บักน้ำมาเนี่ย
เออสิเป็นหอนั่งร่มนะแถว
เราจะไปเบิ่งแดนเซอร์ซ้อมนะคะ
โอ้ ไม่ได้สั่งหรอก
ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่หน้าเวทีค่ะ กำลังซ้อมพี่น้องแม่น กำลังเคร่งเครียดอยู่
ไม่ถึงกับเร็วมากแต่เร็วพอที่มันเต้นแบบเหมือนอาบานี
ครูอันนี้ครูที่ครูเตย ครูเออ้วนนะพี่น้อง ไม่โฟกัสน่ะ แป๊บนึง นี่ นี่ เอา หนาวนะคะหนาวหนาวหนาวครูเต้ยหนาวแล้วหนาวแล้ว
เตยเตยลำคาญ
หนาวแล้วหนาวแล้ว
จากบาลา
นี่ กำลังเข้มเลยค่ะ ผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ไม่อันนั้นอ่ะใครจะเป็นคนยกให้เราลงมันจะเป็นโต๊ะตั้งจริงๆใช่ไหม
ฟ้าวซื้อเลยค่ะ 10-11 นี้ เข้มข้นเลยค่ะปรับโชว์ใหม่ นะคะพี่น้องแดนเซอร์ก็ ซ้อม
อ่ะเริ่มแต่แรกเลยอ่ะผู้หญิงมาผู้หญิง
ซ้อมแบบเลิศๆ
เอาก็รู้แล้วผู้หญิงเตรียมตัวเลยค่ะ จะมาเส้นหายกี่ดอกลง เขาเขียนคนหาเพลงในอีดอก
นี่ลุกค่ะลุกลุกค่ะ
น้องเป็น
พี่ค่ะพี่ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงค่ะอุ้ยหน้าดำแล้วหนวดเขียวด้วยต้องเปิดไฟแล้ว
อย่ามาถ่ายนะคะที่มีสังกัดค่ะ
ตรงไหนคะสังกัด
ลิขสิทธิ์
นี่
เอาทางนี้แหละขึ้นรถ ถ้าผมผู้ชายเลือก เขาเลือกเพลงร่วมกับมือถือไม้สองหน้า
นี่ นี่ เอาไม่ยิ่งแหมชะนี ชะนีมาลูกมา ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ให้น้องๆกะครู่เขาเจ้าซ้อมกันแหละ แม่นค่ะ เนาะ เพราะว่าเด็กน้อยก็ลงเพลงใหม่เกือบหมดเดะพี่น้อง เพลงใหม่เอาซะว่าใหม่หมดเลย แล้วก็มีศิลปินรับเชิญ มีหลายๆอย่างก็ให้กำลังใจทีมงานกันได้โดยการซื้อบัตรนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว ส่วนใดสิโอนให้ลูกก็โอนไป <laughs> ไปเคลียร์กันเอง เพราะบ่รับโอนนะคะ คำพูดคำจาใดที่บ่ลื่นหูบ่เหมาะบ่ควร หรือว่าปอเฮ็ดหยังบ่ถูกก็แนะนำปอได้อยู่ใต้คลิปเด้อค่ะใต้คลิปนี้ อยากแนะนำจั่งใดก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวปอสิปรับปรุงให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนหลายๆขอบคุณทุกคนที่เฮ็ดให้ปอเปิดสร้างรายได้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามที่คอมเมนต์ ปอขอบคุณอีหลีพี่น้อง อีหลี ถึงรายได้สิค่อยน้อยๆน้อยๆน้อยๆแต่ว่าปอก็สิเก็บสะสมก็สิพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆเพื่อที่ให้พี่น้องได้รับชมหน้าในบางมุมของแดนเซอร์ของปอของแม่นุ้ยจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะผู้ใดที่บ่ทันได้กดติดตามให้นางนะคะขอบคุณค่ะ